เจ้า นี่แม่ทา อยู่บ้านสันปะตองอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งแรกกินกาแฟตัวนี้ แม่ทาปวด ตอนนี้แม่ทากินกาแฟตัวนี้เข้าไปแม่มดเนาะ แล้วก็ มันรู้สึกว่ายังแควนมาละ แม่ทาก็หายปวดหายหยัง พอดีน้องเปิ้นบอกว่ามีโกโก้ตัวนี้โซขึ้นมาแม่ก็ว่าอยากให้กินแม่นอนบ่หลับ แม่ก็กินยาไอ้โกโก้เข้าไปตอนเย็น คือนอนหลับดีสบายดีเมื่อเช้าอ่ะตื่นเช้ามาแม่สบายตัวเลย เดินไปไหนก็ได้ มีใครอยากให้กินกาแฟ แม่มดตัวนี้ก็มาหาแม่ทาได้เลยเจ้า
แม่ทาอยู่ที่ไหนเจ้า
แม่ทาอยู่บ้านสันปะตอง อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ ตำบลแม่ขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ยังมีอย่างกับติดต่อแม่ทาได้นะเจ้า ใครแค่อยากกินกาแฟตัวนี้กาแฟแม่มดก็มาถามแม่ทาเลยโกโก้อย่างก็ได้ แม่ทากินและสบายใจได้เจ้า เวลารับก็รับสบาย สดชื่นดีเจ้า เมื่อก่อนนะมันนอนบ่ค่อยหลับเลยนะ บอกเมื่อก่อนว่านอนบ่หลับเลยเป็นไงนะพอมากินโกโก้ตัวนี้ก็หลับได้ นอนหลับสบายดีเจ้า <laughs>